ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที สวัสดีครับกลับมาสู่ I-like-a-cat ครับ คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องตัว ระบบ การ craft ไอเทมนะครับ เกี่ยวข้องกับ Black Desert ที่ถูกปรับมาใหม่เนาะ ตัวระบบ craft ไอเทมเนี่ยที่มันถูกปรับมาใหม่มันคือเรื่องของระบบเสร็จสิ้นทันที นะครับ ตัวระบบนี้แต่ก่อนเนี่ยเวลาเรา craft ไอเทมอะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องระยะเวลาใช่ไหมครับ ซึ่งแต่ละอันบางอันอาจจะต้องใช้เวลาชั่วโมงนึง บางอันอาจใช้เวลา เอ่อสองชั่วโมง บางอันสิบนาที บางอันห้านาทีแล้วแต่ แต่ทีเนี้ย มันจะมีเวลาเราใช้คำสั่งเนี่ยมันจะมีคำสั่งตัวหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่า คำสั่งเสร็จสิ้นทันที มันคล้ายๆกับระบบมือถือนะครับที่ เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถ เอ่อ เขาเรียกอะไร skip อ่าเราสามารถ skip ได้ทำให้มันเสร็จทันทีนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยระบบเนี้ยมันใช้ Pearl ในการซื้อนะครับในการกด แต่ณปัจจุบันนี้นะครับมันใช้ Silver ในการกด อ่ามันใช้ Silver ในการกด ซึ่งเพื่อนๆเราจะมาคุยรายละเอียดกันเล็กน้อยนะครับ หลายๆคนพอฟังอย่างนี้ก็น่าจะเก็ตแล้วว่ามันคือระบบแบบไหน แต่ว่า เราต้องมาดูรายละเอียดเล็กน้อยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมพาเพื่อนๆมาดู เอ่ออย่างบ้านที่เราสามารถสร้างของได้ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมสามารถสร้าง ไอเทมที่ อ่าเป็นจำพวกแบบ ของใช้อะไรแบบนี้นะครับเนี่ย อ่าพวกไอเทมอะไรอย่างเงี้ยอ่าเราจะสามารถสร้างเบาะได้สร้าง นู่นนี่นั่นได้เท่าที่เรามีตัวมีไอเทมอยู่นะครับ อย่างยกตัวอย่างผมอยากสร้างเบาะหนังแกะสีแดงนะครับ หนังแกะแดงผมต้องมีไหมพรม มีผงหินดำเดี๋ยวผมเตรียม ไว้ในเมืองคาเบออนเนาะเพราะว่าตอนนี้คนงานไฮเดลผมไม่มีนะครับเขา ทำงานที่อื่นกันหมดนะอ่ะผมก็ไปเตรียมไหมพรมกับผงหินดำ หลังจากผมเตรียมไหมพรมกับผงหินดำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็มากดดูอ่าเราก็จะสามารถสร้างได้แล้วสร้างผ้าม่านก็ได้ด้วยนะแต่ว่าผมอยากได้ เบาะหนังนะครับเบาะนั่งหนังแกะนะ หลังจากเราเตรียมของเรียบร้อยนะครับผมก็ได้เบาะนะเตรียมสร้างเบาะทีนี้ตัว ระบบตรงนี้เราต้องคุยอย่างนี้ก่อนนะครับ คนงานของเราเนี่ยแต่ละตัวความชำนาญในการทำงานความเร็วในการทำงานในการเดินทางเขาไม่เหมือนกันเนาะ อย่างเช่นกอบลินเนี่ยมันใช้เวลาแค่ยี่สิบเจ็ดนาทีในขณะที่คนงานมนุษย์หรือคนงานยักษ์ที่เลเวลหนึ่งเนี่ยใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมง โดยส่วนใหญ่เราก็ต้องเลือกเวลาที่น้อยที่สุดใช่ไหมแต่ว่า ณ ปัจจุบันนะครับ เราเลือกเวลาเยอะก็ได้นะ เราเลือกเวลาเยอะก็ได้ แต่ว่ามันก็เปลืองนะครับ มันก็เปลืองเงินอยู่ดี แม้ว่าณปัจจุบันจะใช้ Silver แล้วก็ตามนะครับ ทีนี้ไอตัวระบบตรงเนี้ยมันคำนวณยังไง มันคำนวณโดยการนับทุก สิบ นาทีจ่าย สิบ ล้านนะครับ สิบ นาทีคุณจ่าย สิบ ล้านนะ ยี่สิบ นาทีคุณจ่าย ยี่สิบ ล้าน แต่ว่านะครับ แต่ว่ามันไม่ได้นับอย่างนั้นตลอดไป เมื่อเอ่อรูปแบบเกิน หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไป หรือเกิน หกสิบ นาทีขึ้นไป เวลาจะได้ลดเยอะขึ้นกับ เอ่อ เขาเรียกอะไร เวลาได้มากขึ้น ส่วนเงินจ่ายน้อยลงนะฮะ มัน เขาเรียกอะไรดีอะ ผม ผมไม่เรียก ผมไม่จำ เขาเรียกอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเรียกหลักการนี้ว่าลดแลกแจกแถมหรือเป็นโปรโมชั่นหรืออะไรยังไงนะครับ เพราะว่ายิ่งคุณใช้เวลานาน จริงๆ เพื่อนๆต้องจ่ายเงินเยอะนะครับ สมมุติว่า หกสิบ นาที เพื่อนๆก็จ่ายถึง หกสิบ ล้านใช่ไหม เจ็ดสิบ นาที เพื่อนๆก็ต้องจ่าย เจ็ดสิบ ล้าน แปดสิบ นาทีก็ต้องจ่าย แปดสิบ ล้าน แล้วก็ขยับสเต็ปขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าพอระยะเวลามันสูงขึ้นนะครับ มันจะไม่ใช่ เจ็ดสิบ นาที เจ็ดสิบ ล้าน มันจะเป็น เจ็ดสิบสอง นาที เจ็ดสิบสอง นาทีจ่าย เจ็ดสิบ ล้านนะครับ แล้วก็ แปดสิบสี่ นาทีจ่าย แปดสิบ ล้าน เก้าสิบหก นาทีจ่าย เก้าสิบ ล้าน หนึ่งร้อยแปด นาทีจ่าย หนึ่งร้อย ล้าน เห็นปะ เห็นระยะเวลามันขยับปะ อ่า ระยะเวลาเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มเวลาขึ้นแต่การจ่ายน้อยลง ยกตัวอย่างอย่างเห็นภาพอีกอันนึงก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีจ่ายแค่ หนึ่งร้อยสิบ ล้าน ในขณะที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาทีจ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน เห็นปะ ความต่าง ความต่างของราคา อันนี้คือชัดเจนเลยนะครับ จะเห็นว่าเวลาตอนหลังๆยิ่งเยอะขึ้น ยิ่งจ่ายน้อยลงนะ ยิ่งจ่ายน้อยลง ทีนี้ไอ้ตัวเวลามันน้อยเนี่ยนะครับ ระยะเวลาที่มันน้อยมันก็จะง่ายต่อค่าใช้จ่ายเรา แล้วก็ง่ายต่อความเร็วในการทำงาน สมมุติเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะเราจะสร้างปุ๊บเรากดนะครับ มันจะมีคำสั่งอันนี้ทันทีเลยเห็นไหมเสร็จทันทีกับยกเลิก เรากดเสร็จทันทีครับ ปั๊บในช่วงระยะเวลานี้นะครับ เขาเหลือ ยี่สิบหก นาที แต่เราต้องจ่าย สามสิบ ล้าน เหตุผลเพราะอะไร เพราะเวลาเขาคำนวณเขาคำนวณเป็นรูปแบบที่ไม่ใช่เลข เอ่อ เหมือนว่า สิบห้า นาทีเท่ากับ สิบห้า ล้านไม่ใช่นะครับ แต่เขาคำนวณเป็นรูปแบบว่าถ้าเกินเท่านี้ นึกออกไหมถ้าเกินเท่านี้หรือต่ำกว่านี้ลงไปจะเป็นราคานี้เหมือนเป็นราคาเหมา ช่วงเวลาครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้มันยี่สิบเอ็ดนาที ถ้าเพื่อนๆกดเสร็จทันทีในตอนยี่สิบเอ็ดนาทีเพื่อนๆจะต้องจ่ายสามสิบล้านซึ่งอาจจะรู้สึกว่าโอ้ไม่คุ้มเลยเว้ย รออีกหนึ่งนาทีให้มันเหลือยี่สิบเป๊ะหรือต่ำกว่ายี่สิบนาทีลงไปเพื่อนๆก็จะจ่ายเพียงแค่ยี่สิบล้าน เก็ตภาพไหมอ่ะพูดง่ายๆว่าณตอนนี้มันอยู่ในช่วงเลทของ เอ่อเวลาไหน อย่างอันเนี้ยมันอยู่ในยี่สิบเจ็ดนาทีนั่นต้องคำนวณเลทของสามสิบนาที อ่าเพราะมันอยู่ใต้สามสิบนาทีลงมานะครับ ฉะนั้นสมมุติว่า สมมุติว่าเราไปทำหนึ่งชั่วโมงกับอีก เอ่อแปดนาทีจำเมื่อกี้ได้ไหมคนงานคนหนึ่งผมหนึ่งชั่วโมงกับอีกแปดนาทีเมื่อเราไปดูตารางเราจะเห็นว่ามันอยู่ในเรทหนึ่งชั่วโมง นะครับมันจะอยู่ในเรทหนึ่งชั่วโมงแต่มันเกินมาแปดนาทีฉะนั้นมันคำนวณของเจ็ดสิบสองนาทีครับ มันคำนวณของเจ็ดสิบสองนาที คุณก็ต้องจ่ายเจ็ดสิบล้าน นั่นหมายความว่าเพื่อนๆต้องรอให้มันทำงานเกินแบบทำไปก่อนเกินแปดนาทีลงมาให้มันเหลือหนึ่งชั่วโมงเพื่อนๆถึงจะจ่ายเพียงแค่หกสิบล้าน ฉะนั้นตรงนี้ต้องดูเวลาแล้วต้องรู้ตารางมันนิดนึงนะครับถ้าเป็นไปได้นะรู้ตารางมันนิดนึงก็จะสามารถ เซฟเงินได้เยอะขึ้นนะแต่ถ้าสมมุติรวยอยู่แล้วโอ้ฉันไม่ได้ซีเรียสกับมันน่ะฉันกดเลยปึ๊บเรียบร้อย เสร็จสิ้นนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับ เอ่อ เบาะ นะ เพื่อนๆก็จะได้รับเบาะนี่อยู่นี่นะครับเบาะหนังแกะแดงอยู่ตรงนี้เลย อ่ะ อ่าเราก็เอาเบาะหนังแกะแดงไปใช้งานไปตั้งในบ้านประดับในคฤหาสน์ของเราทีนี้ระบบตัวนี้นะครับไม่สามารถนำมาใช้ กับคำสั่งในเชิงแบบปฏิบัติแบบนี้ได้ยกตัวอย่างเช่น ผมกำลังจะทำเรือเร็วเอเฟเรียนะครับผมให้คนงานทำ ปุ๊บ เขาทำงานหนึ่งครั้ง เราไม่สามารถไม่มีปุ่มกดว่าเสร็จเลยเสร็จเร็วไม่มีนะครับกดเสร็จเดี๋ยวนี้ไม่มี นะแท่งสังกะสีเราได้แต่คุมตรงนี้นะครับว่าแบบ เฮ้ย เราต้องให้เขาทำงานเท่าไหร่อย่างเงี้ยเห็นไหมได้ยี่สิบครั้งอะทำไป อ่ะนี่ไม้อัดต้นมะพร้าวอ่ะยี่สิบครั้งยี่สิบเก้าครั้ง แล้วคนนี้มันทำได้ยี่สิบเก้าเนาะอ่ะทำไป ชึบ อย่างเงี้ยได้แค่นี้นะครับ แล้วมีแต่กดคำว่าเริ่มงานไม่มีคำว่าเสร็จเลยนะครับ แต่ แต่ผมเข้าใจว่าถ้าเราทำจนใบเรือมันเสร็จสิ้นครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรากดเนี่ย ถ้ามันมีคำสั่ง ถ้ามันต้องยังสร้างต่อนะ สร้างใบเรือต่อนะ เราก็จะสามารถกด จัดการได้ทันทีเนาะ นึกออกไหม จะถามว่ากดเสร็จได้ทันที ไม่ต้องรออะไร แต่ว่าเท่าที่จำได้เหมือนพอมันทำเสร็จครบทุกอัน เรา ก็สามารถกดรับได้เลยนะครับ เมื่อมันเสร็จหมดแล้วอ่ะ อืม เมื่อมันเสร็จหมดแล้วเราก็กดรับได้เลย ก็ ตัวระบบตัวนี้นะครับ ตัวระบบตัวนี้มันสร้างมาเพื่อให้เพื่อนๆ สามารถ ผลิต นะครับ ผลิตและเสร็จงานได้เร็วเนาะ บางทีเพื่อนๆบางท่านอาจจะแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เช่าบ้านไว้สร้างอุปกรณ์ อ่า แบบเช่าบ้านไว้สร้างอุปกรณ์ เดี๋ยวผมลองหา แปรรูปอุปกรณ์นะ ว่าระบบนี้ดียังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเรามีตัว เอ่อ โรงผลิตเครื่องมือ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็จะแบบ สั่งคนงานนะ เหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรอะ เรา เราจะสั่งคนงานให้ทำ ไอเทมบางอย่าง นะครับ ไอเทมบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ เป็นอุปกรณ์ทำอาหาร ซึ่ง เราเนี่ยอาจจะต้องการด่วน เนาะ เราอาจจะต้องการด่วน แต่คนงานเนี่ยใช้เวลานานในการทำดูนะครับ หนึ่งชั่วโมง สองนาทีห้าสิบวิ เราสั่งไปอย่างเงี้ย ฟึบ โอ้โห เป็นชั่วโมงอะครับ กว่าจะทำเสร็จ กว่าจะอะไร เราอาจจะรู้สึก โอ้โห มันนานเกินไป เราสามารถจ่ายตังค์ได้ แต่อย่างที่ผมบอกเนาะ เห็นไหม ว่าจริงๆแล้ว หกสิบ นาทีเนี่ย มันต้องจ่ายแค่ หกสิบ ล้านนะครับ คือถ้ามัน หกสิบ นาทีอะ มันจะจ่ายแค่ หกสิบ ล้าน แต่มันเกินมา สอง นาที เห็นไหม มันเกินมา สอง นาที ต้องจ่ายถึง เจ็ดสิบ ล้านเลย ก็อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดสมมติคุณไม่ได้แคร์ คุณมีตังค์ คุณรู้สึกว่า โอ้ ฉันต้องการเสร็จเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ คุณก็สามารถกดได้เลยนะครับ แต่อย่างผมเนี่ย ผมจะรอให้มัน ต่ำกว่า สอง นาที แล้วเดี๋ยวผม ค่อยกดเนาะ ถ้าเกิดมันต่ำกว่า สอง นาที เดี๋ยวเรากดให้ดูนะครับ ทีนี้ไอ้ระบบตัวนี้บางท่านอาจจะรู้สึกว่า เอ้า แล้วอย่างนี้ม้าล่ะ นะ ม้าก็มีนะ ไอ้คำสั่งเนี้ยเสร็จทันทีเนี่ย ต้องบอกว่าม้าเนี่ยไม่ได้ครอบคลุมนะครับ เพราะว่าม้า ตัวผสมพันธุ์ม้าแล้วเร่งเวลาเนี่ยมันเป็น เอ่อ ระบบของม้าเนาะ ไม่เกี่ยวกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ กับระบบ ของม้า อ่ะ อ่ะ ในช่วงเวลารอ สอง นาทีนี้นะครับ ระหว่างรอส่งม้า มาที่ไฮเดลนะครับ เดี๋ยวเรากด อันนี้ยกเลิกไปก่อนนะ เอ้ย ไม่ใช่ เสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ ให้ดูกันเนาะ เห็นไหม ต่ำกว่า หกสิบ นาทีนะครับ ก็เหลือเท่านี้ เดี๋ยวต่ำกว่า ห้าสิบ นาทีนะ เดี๋ยวมาดูกันแบบอันนี้มันหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนาทีนะเรามาดูกันว่าต่ำลงไปอีกเท่าไหร่นะครับ ต่ำไปอีกก็จ่ายแค่ ห้าสิบ ล้านเท่านั้น อ่า ห้าสิบ นาทีแล้วปุ๊บ เห็นไหมจ่าย ห้าสิบ ล้าน เห็นไหมครับ ก็ระบบมันประมาณนี้นะ อันนี้คือให้เห็นแบบว่าละเอียดละเอียดนะครับ ว่า เออเราต้องดูเรื่องระยะเวลาด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้ามันเกิน หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไป เราอาจจะต้องไปเช็คข้อมูลนะครับว่า เอ้ย ช่วงเวลาตรงไหนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แต่ถ้าเป็น rate ต่ำกว่า หกสิบ นาทีลงมา ก็คือทุกๆ สิบ นาทีนะ ทุกๆ สิบ นาทีก็เราดูเวลาตรงนั้นได้อะเราก็กดยืนยันปุ๊บเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็ เอ่อ ถ้าเราเช็คในส่วนของเมืองที่เราไปสร้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ train นะ เห็นไหมระดับสูงอยู่นี่นะครับ เราก็สร้างไว้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือก็คือทำให้ดูเนาะแต่เดี๋ยวผมรอ เอ่อม้ามาเรียบร้อยมาแล้วนะครับ ตอนนี้ม้ามาเรียบร้อย เราก็ทำการผสมพันธุ์นะเดี๋ยวเราทำการผสมพันธุ์ม้าให้ดูนะครับ เอ่อลงทะเบียนตลาดผสมพันธุ์ก็แสดงเฉพาะชั้นตกลงอ่าแรงกายไม่พอฟื้นฟูสิพ่อชึบลงทะเบียนตลาดผสมปั๊บปั๊บอ่ะตัวนี้ก็ฟื้นฟูซะหน่อย แล้วก็ไปที่ตลาดผสม จากนั้นก็รายชื่อม้าของฉันนะครับ จากนั้นกดทำการผสมพันธุ์ชึบสมัครผสมพันธุ์ไปตั้ง จะใช้เวลา สอง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบสี่ นาทีกดตกลงนะครับ ทีนี้เวลาเราผสมปั๊บปั๊บใช่ไหม มันจะมีข้อมูลลงทะเบียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจะมีความคืบหน้าตรงนี้ ที่เราสามารถเช็คได้เนาะอ่ะแต่ว่าโดย เอ่อเขาเรียกอะไร โดยส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนใหญ่เขาจะมากดที่ตัวเมียกันนะครับ ตรงนี้เนาะ เสร็จทันทีนะครับ เราใช้ระบบอันนี้ได้ แต่ระบบนี้เราจะเสีย pearl เหมือนเดิมนะครับ อ่า ระบบนี้เรายังเสีย pearl เหมือนเดิม ไม่ใช่ระบบที่เราจะเสีย silver นะครับ ระบบ silver จะใช้แค่เฉพาะรูปแบบผลิตของในบ้านเท่านั้นนะ อ่า มันใช้แค่แค่ระบบผลิตของในบ้าน บางทีเพื่อนๆอาจจะสร้างจำพวกแบบ เอ่อ โต๊ะตู้เตียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราอาจจะมีอุปกรณ์มีของมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ให้คนงานอะเรามาผลิต ทีนี้เวลาคนงานมันผลิตเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานาน เราอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห มันนานจังเลยว่ะ กว่ามันจะทำเสร็จกว่ามันจะอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยใบอนุญาตนู่นนี่นะเราหามาได้เรียบร้อย เราผลิตเนี่ยสี่สิบห้านาที บางทีเราอาจจะอยากได้ตุ๊กตาเยอะกว่านี้ อาจจะได้ตุ๊กตา สิบ ตัว ยี่สิบ ตัว เราก็สามารถกด เสร็จสิ้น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 ในช่วงระยะเวลาไม่นาน คือเขาทำให้เวลาเราสร้างของพวกนี้ครับ มันใช้เวลาไม่นานนี่คือจุดประสงค์ของเกมเนาะส่วน Awake ตัวม้าเขาเรียกว่าผสมพันธุ์ม้า อันนี้เพื่อนๆต้องใช้เงินจริงนะอ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่มาพาเพื่อนๆ มาดูรู้จักกับตัวเอ่อเขาเรียกอะไรดี ตัวโปรระบบดีกว่าอ่ะตัวระบบเก่าที่ถูกนำมาปรับใหม่ทำให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องเสียตังค์จริงในการทำกันอีกแล้ว ใช้เงิน silver เพื่อนๆก็ไปฟาร์มเงินมาแล้วก็มาจ่ายมาเสียกันตรงนี้สบายสบาย easy มากๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย